เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มาขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปิดไอเทมจากการแลกเชลนะครับ แล้วก็กล่อง lucky กุมภาพันธ์นะครับ ยี่สิบ กล่องด้วยกันนะ ก็ต้องขอขอบคุณ ไอ ดี จากโกไข่คนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือกลัวเมีย อืม ถ้างั้น โอเค ไปเปิดกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ โอเคครับ เรามาเริ่มจาก lucky กุมภาก่อนละกันครับ ยี่สิบ กล่องด้วยกันครับ เปิดรัวๆเลย มาขอ ขอนักเตะ legend สักตัวหนึ่งก็พอแล้วครับ สาม เอ็ม โอ้โห แคปซูลมารัวๆ ใบสุดท้ายครับ ป้าบ โอ้โห แต้มอัปเกรด สามหมื่น แต้มเอามาทำไม โอเค ไปเปิดการ์ดกันต่อดีกว่าครับ เอาละครับ นี่ก็คือการ์ดที่เราเปิดได้ทั้งหมดนะครับ แต่ไอเบส สามสิบ บวกสองถึงบวกห้านี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือการแลกเชลนั่นเองครับ โอเค เรามาเริ่มเปิดจากกากาก่อนเลยแล้วกันครับ เริ่มกันที่ดราฟหนึ่งร้อยชื่อเลย มา ปาบ อังเดเอเลล่า ต่อไปครับ คัด สามสิบ ชื่อบ้างครับ โรนัลโด มา ปาบ โอ้ย กอดอิบรามาว่ะ อย่างดีครับ มาครับ การ์ด Easy Base หนึ่งร้อย ครับ ลุ้น World Best กับ World Legend ด้วยนะ ก็สามใบครับ World Best หนึ่งตัว World Legend สองตัวไป มา รัวๆเลย อืม บุฟเฟ่ บุฟฟอน อืม อีวานเปริสิต แล้วก็ โอ้ มอร์แกน ชไนเดลิน แย่แล้วสิ มาครับ หกใบสุดท้ายของคลิปนี้ครับ อันนี้คือการ์ดแลกเชลนะ หกใบ จัดไปครับ อืม เลวานบวกสอง โอ้ย ลามอสบวกสองอีก มีแต่บวกสองอ่ะ อู้ ลูกากู โอ้ย เลวานอีกแล้ว แล้วก็กริสมัน โอ้ย ยังดีเป็นกริสมันบวกสองอยู่นะ โอ้โห โคตรกากเลย ได้มาประมาณเท่าไหร่เนี่ย ตีคร่าวๆสัก สี่สิบ ล้านแล้วกัน ประมาณนั้นนะครับ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย